สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หนสู่แห่งครับผม ว่าสิไปดักหนูครับมาพ้อปลาข่อนครับผม คือสิหลายอยู่ครับพุ่นน่ะ เดี๋ยวจะเอาปลาข่อนกันครับมื้อนี้ครับผม หนองบ่ใหญ่ครับบวกบ่ใหญ่ครับ บวกน้อยๆ แต่ว่าสิเลิกอยู่วงทรงครับผม สิเอาแหน ว่านเอานะครับ ย่ำงมบ่ได้ครับผม สิเอาแหหมักเอาครับผม แต่สิจัดการเลยครับผม รอลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิได้หลายบ่ครับผม ปลาข่อนครับปลาข่อนเอ้เลยครับผม ได้มาแต้มนึงแล้วครับเนี่ย นี่ใส่แห ครอบเอานะครับผม เพราะว่า งมก็สิว่าไรครับเอาแหครอบเอา นั่น แข็งๆเลยครับพี่น้อง เอาแข็งๆครับ ตัวน้อยก็จะเอาไปปล่อยครับ ตายห้อง ตัวน้อย ปล่อย ตายพันสมเปีย ตัวน้อยบ่กินครับ โอ้ โดดดึงดำเลยน้องเอ้ย นี่โอ้ย เห็ดปนครับผม ปนได้กี่วะ ครับผม ใหญ่ตัวนี้ครับผม หืม หืม อืมอืมอืม ฮะ คอคอคอครับ คอล้วนล้วนคอล้วนล้วน ครับผม ขออีกแล้วครับท่าน จะจอดจะข้าวครับให้เขาขึ้นจากตมกันครับผม ลงเนาะ ใส่เบิดประคอแล้วบ่คือเงียบแท้วะ ต้องแข็งครับผม ถ้าแข็ง แข็งมากเจ็บครับ ปลาเข็งติดเต็มอ่ะเนี่ยเอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวแกะกันครับ แกะปลาจะขาวก่อน แกะข้างบนครับ แล้วอีกบวกหนึงครับผม มันแหหมักไว้ แล้วครับ ห้าบงด้วยสิมีตัวครับผม บอกนี่ต้องเอาคู่มาสาครับป้าน ปลาเข็งติดเต็ม โอ้ เฮ้ยบอกนี่ตัวใหญ่ครับผมเข็ง ไม่มีปลาคอมาบอกเนี่ย อืม อืม เป็นไงครับ เข่งตัวใหญ่เลยครับนี่ อืม คืออยู่นี่ครับบานเนี่ย เข่งตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวแกะกันครับ นี่เนาะล้างปลากันครับผม ล้างปลาล้างปลา เออ มีหลายเตืออยู่ครับ ตัวน้อยปล่อยครับตัวน้อยบ่เอาครับสโลป ครับผม หลายเตืออยู่ครับ เดี๋ยวไปเข็ง ขึ้นหน่อยๆผมก็สิ โยนลงน้ำเลยครับผม เอาแต่ตัวดีๆนะครับผม ไว้ให้มันใหญ่กันครับ โยนลงน้ำเลยครับ ให้เขาใหญ่กันครับ เดี๋ยวเขาก็ไปออกแม่แพร่ลูก ออกกินคือเก่าหรอครับผม เขาหน่อยเขาเล็ดมันก็สิปล่อยหมดแล้วครับผม ซ้ำจับปลามาปล่อยแล้วครับ ซ้ำจับปลามาปล่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเหลือซ้ำนี่แล้วครับผม ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วนะครับ ขังไว้ป้นก็ได้หลายมืออยู่ครับผม แกงเส้นน้ำไม่ดอง ก็พอได้อยู่ครับผม เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม ของนี่เวลาน้ำมาเนี่ย ทอดส้มปลาตะเพียนครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้กันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผม ตอนนี้ฮ้อนหลายครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ